สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ ตอนนี้กานิกาก็อยู่สวน แฮกกุมัง สวนร้อยใบ พันธุ์ที่เห็น คือพันธุ์ คุมาเมอิเคสึ พันธุ์ ลักษณะพันธุ์ของเขาจะเป็น สีเหลือง อมชมพูเจ้าค่ะ เป็นเหมือนครึ่งเสี้ยวพระจันทร์ พันธุ์นี้ก็จะหวานมากหวานชื่นใจเลยค่ะ ตอนนี้เกสรก็แย้มออกมาดอกก็บานสะพรั่งฮานาไซตะแปลว่า ดอกบานสะพรั่ง แล้วตอนนี้ก็มาทำเทกะ ใช้มือทำเราก็เลือกเกสร ที่สมบูรณ์เอาไว้จะเอาดอกกลางเอาไว้เกสรตรงกลางอย่างเช่นตัวเนี้ย มี6เกสรนะเจ้าคะ เราก็ จะทำวิธีแบบนี้ มือกานิกาจะบัง เนี่ย ข้างบนตรงเนี้ยพยายามเป็นไปได้ไม่เอาถ้าเกิด มีตัวอื่นที่จะต้องเอาไว้ลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็จะเอาเกสรตรงกลางไว้ เราก็ดูว่า ตัวไหนมันสมบูรณ์เอาไว้แค่2เกสรแต่บางสวนนะเขาจะทำเสร็จ รูปแบบเลยคือเขาจะเอาไว้ แค่เกสรเดียวที่สวนท่านประธานเขาเอาไว้2เกสรเพราะว่าสวนเนี่ยไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงมากพ่นแค่ 40% ถ้าสวนอื่นๆจะพ่นยาฆ่าแมลงมีสารพิษ ก็เลยเผื่อว่าหนอนแมลงนกกามันมาจิก เดี๋ยวตอนเป็นลูกหมากเราก็จะมาให้มันเหลือแค่เกสรเดียวให้มันเป็นลูกหมากนะเป็นเหมือนเม็ดมะยมเจ้าค่ะพันธุ์นี้ก็หวานมากใบ ดอกมันก็ออกสีชมพู